สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องหมาที่ เป็นชิวาว่าก็อายุอยู่ในช่วง ผู้สูงอายุแล้วก็ประมาณสิบปีขึ้นไป ซึ่งตัวนี้ก็มีภาวะของเรื่องของโรคหัวใจ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ไปตรวจกับหมอผู้เชี่ยวชาญกับ โรงพยาบาลชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงแถวนี้ แต่ว่าวันนี้เราได้รับโอกาสเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เนื่องจากเจ้าของได้นำมาฝากดูแล ในหมาที่เป็น โรคหัวใจ ซึ่งภาวะโรคหัวใจเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าสุนัขของเราเริ่มเป็นโรคหัวใจแล้ว เดี๋ยวให้คุณหมอผู้มีประสบการณ์ ซึ่งน้องสุนัขคุณหมอก็ได้ป่วยเป็นโรคนี้เหมือนกัน ก็อาจจะแบบ เข้าใจฟีลลิ่งของ สุนัขที่ เป็นโรคหัวใจต้องดูแลอย่างไร และอาการที่พึงระวังใน น้องหมาที่เป็นโรคหัวใจนี้มีอะไรบ้าง เชิญคุณหมอปาล์มอธิบายให้เป็นวิทยาทานกับ สัตว์เลี้ยงหน่อยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็เมื่อสุนัขอายุมากขึ้นนะคะ เกือบจะทุกสายพันธุ์ก็จะมีความเสื่อมของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตา หัวใจ ตับไตนะคะ รวมทั้งพวกกระดูกข้อต่อต่างๆ ก็จะเริ่มเสื่อมลงค่ะ ส่วนในเรื่องของอาการโรคหัวใจเท่าที่เราเป็นเจ้าของจะสังเกตได้ก็อาจจะเห็นว่าสุนัขเริ่มมีอาการไอบ่อยขึ้น เหนื่อยง่ายนะคะ อัตราการหายใจมากขึ้นกว่าปกติ เวลานอนก็เหมือนจะหลับไม่สนิทนะคะ เหมือนเหนื่อยตลอดเวลา อันนี้ก็แนะนำเรื่องของการลองพาสัตว์เลี้ยงของเราไปตรวจร่างกายกับคุณหมอใกล้บ้านนะคะ ฟังปอดหัวใจในเบื้องต้นก็จะบอกได้คร่าวๆแล้วค่ะว่ามีเสียงหัวใจรั่วไหม ลิ้นหัวใจเริ่มเสื่อมแล้วหรือยังนะคะ รวมทั้งบางตัวถ้ามีอาการแล้วนะคะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจพบว่ามีหัวใจรั่วเช่นกัน ก็อาจจะต้องทำเรื่องของการเอ็กซเรย์ช่องอกเพิ่มเติม นะคะ เพื่อดูว่าขนาดของหัวใจเนี่ยโตไปถึงขั้นไหนแล้ว มีน้ำแทรกในเนื้อปอดหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ก็จะประเมินโรคหัวใจเป็นขั้นๆถัดไปได้ค่ะ เวลาเป็นโรคหัวใจแล้วนะคะ สิ่งที่จำเป็นสำหรับน้องหมาก็จะเป็นพวกยาช่วยในการบีบตัวของหัวใจ ยาขับน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมปอดค่ะ เพราะว่าสุนัขที่ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ย เวลาทุกครั้งที่เลือดบีบตัวในร่างกาย ทุกครั้งที่มีหัวใจเต้นนะคะ เลือดบางส่วนที่แทนที่จะถูกเลี้ยงทั่วร่างกายเนี่ย มันก็ดันถูกบีบแล้วมันกระเฉาะขึ้นด้านบนนะคะ ไปที่หลอดเลือดที่ปอด ทำให้มีเลือดน้ำเลือดคั่งค้างในหลอดเลือดที่ปอดมากนะคะ น้ำก็จะแพร่จากหลอดเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อปอดค่ะ ทำให้สุนัขเริ่มมีอาการไอมากขึ้น ปอดชื้นมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุของการเหมือนขาดออกซิเจนตามมา หรืออ้าปากหายใจ ยืดคอหายใจนอนไม่ได้ตามมาได้ค่ะ
ซึ่งสุนัขตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ชิวาว่าก็ รักษาโรคหัวใจมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ซึ่งจะบอกไว้อย่างหนึ่งยาโรคหัวใจนี่เป็นอาจจะ มียาโรคหัวใจยา ขับน้ำแล้วก็ยาพวกปรับสมดุลของระดับการ เป็นหัวใจเป็นปอดร่วมกันอย่างเงี้ย อาจจะมียาหลักๆอยู่ประมาณถ้าสมมุติว่ารักษามาในระดับที่ปรับได้แล้วสามารถหายใจสามารถอยู่ได้แล้ว ก็จะอยู่ตัวยาที่เราป้อนอยู่ก็จะมีประมาณสี่ตัวซึ่งก็จะมียาเรื่องของการปรับการเต้นของหัวใจยาขับน้ำแล้วก็มียาช่วยในเรื่องของพวกปอดพวกอะไรอีกประมาณสำหรับตัวนี้อาการแบบนี้กินอยู่ประมาณสี่ตัวซึ่งอาการที่เราได้ดูแลอาการที่แบบเขาผิดปกติ ที่ที่ผิดปกติมากกว่าหมาผิดปกตินะก็คือมีอาการไอขากครากเวลาไอก็จะมีน้ำออกมาที่จมูก แล้วก็ มีอาการปัสสาวะบ่อยกินน้ำ เยอะ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ก็จะนอนเวลานอนก็จะแบบเหมือนกับนอนแบบดับลึกเหมือนกัน จนบางทีเราตกใจนึกว่าเขาแบบไม่หายใจ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเขาก็จะมีอาการอ้าปาก หายใจอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือว่า มีภาวะของเรื่องเรื่องเหนื่อยหอบง่ายซึ่งตัวนี้ก็คือ อ่าดูแล ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของหัวใจ บางตัวเป็นเยอะๆอาจจะมีเรื่องของการเป็นลมด้วยสิ่งที่ควรระวังในเรื่องของการดูแลสุนัขที่เป็นโรคหัวใจก็คือเรื่องของสิ่งที่สุนัขกลัวอย่างเช่นเสียงดังพลุหรือว่ากลัวการออกไปข้างนอกกลัวคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ เวลากลัวเสร็จก็จะเกิดอาการตื่นเต้นสิ่งนี้เราควรที่จะหลีกเลี่ยงให้เขาแบบ stable ดีกว่า การทำงานของหัวใจหรือว่าความตื่นเต้นจะได้ไม่บิ้วให้เขามีอาการของโรคหัวใจนี้หนักขึ้น แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออยู่ใน อุณหภูมิที่แบบปกติอุณหภูมิห้องอุณหภูมิที่ปลอดโปร่งสบาย เวลาที่เปิดแอร์หรือว่าเปิดพัดลมก็พยายามให้อยู่ในระดับที่เขาไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปเพราะว่าถ้าแบบเกิดอาการแบบปรับตัวไม่ทันก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องของปอดชื้นอะไรร่วมด้วยซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่บอบบางเป็นง่าย เพราะว่าฟังก์ชันของเขาก็เหมือนกับสูญเสียไป สำหรับเรื่องของการทานยาโรคหัวใจ ยาโรคหัวใจไม่สามารถที่จะหยุดได้
อืม
เพราะว่าต้องใช้เพื่อที่จะพยุงหรือว่ายืดอายุให้เขานานที่สุดแล้วก็เพื่อให้คุณภาพชีวิตเขาดีที่สุด
อืม
ถ้าหากไม่ปรับพวกยาพวกนี้ก็อาจจะมีฟังก์ชันเสียไป แล้วก็มีเรื่องของการแบบน้ำท่วมปอดร่วมด้วย อันนี้จะแย่เลย แล้วก็สิ่งสำคัญ เวลาที่มาฝากที่อันยองหรือว่าให้อันยองดูแลให้ก็เป็นการตรวจสุขภาพไปด้วย อันนี้คือตรวจเช็คแบบพิเศษซีเรียส วันนี้ก็ให้คุณหมอฟังปอดให้สำหรับคนนี้
อืม
อ่า ก็ต้องปรับลดยาอะไรไหมคะ หรือว่าสามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ไม่จำเป็นต้องพึ่งออกซิเจน หรือว่าไม่ต้องเพิ่มยาลดยาอะไร
ค่ะก็ยังไม่ได้จำเป็นจะต้องปรับเพิ่มอะไรนะคะ ด้วยอ่าจากการตรวจร่างกายตรวจปอดแล้วก็อ่ามีเสียงปอดดังขึ้นเล็กน้อยนะคะมีน้ำยังไม่เยอะค่ะแล้วก็สุนัขก็สามารถหายใจทางจมูกปกติได้เลยเนาะไม่ต้องแบบหายไม่ได้ไม่ได้หายใจทางปากที่แบบน่ากังวลถึงกับต้องเข้าตู้ออกซิเจนนะคะในกรณีที่สุนัขและแมวของเราเริ่มอ้าปากหายใจ ไม่สามารถนอนหลับได้ อันนั้นก็จะเป็นภาวะที่ควรอยู่ในตู้ออกซิเจนนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราให้ยาแล้วก็ตรวจรักษา ตัวนี้ก็กินอาหารได้เอง กินน้ำได้เอง ขับถ่ายปกติ แล้วก็สามารถนอนได้ แล้วก็สีเหงือกก็เป็นสีชมพูปกติ
อืม
ก็สบายใจได้ ถ้าหากสุนัขขาดออกซิเจนก็จะมีภาวะของเหงือกซีดจาง
อืม
หรือไม่ก็เป็นสีม่วงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณเจ้าของที่ไว้ใจให้ดูแล และก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้ ขอบคุณคลินิกอันยอง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักของน้อง